เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมกามถึงมีพลังเหนี่ยวรั้งผู้คนได้มากมาย แม้รู้ว่าเต็มไปด้วยทุกข์ ความผูกพัน และน้ำตา แต่หัวใจมนุษย์กลับยังยินดีบริโภคมัน วันนี้เราจะพาคุณย้อนเข้าไปสู่พระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าแท้จริงแล้วผู้บริโภคกามคือใคร และเรากำลังอยู่ในหมวดหมู่ใดในสายตาของพระองค์ ในพรหมชานสูตร พระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงกามโภคี หรือผู้บริโภคกามอย่างชัดเจน ท่านมิได้ตรัสเพียงเพื่อห้ามปราม แต่เพื่อให้มนุษย์เห็นตามความเป็นจริงว่า กามคือเครื่องผูกพันใจ ที่ทำให้เวียนวนอยู่ในสังสารวัฏ กามคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยึดถือเป็นที่พึ่ง แต่สำหรับผู้แสวงหาความจริง พระองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ความหมายของผู้บริโภคกาม พระพุทธเจ้าตรัสเรียกผู้ที่ยังเสวยสุขทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจว่า กามโภคี ผู้อยู่ครองกาม หมายถึงบุคคลผู้ยังยินดีในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ และใช้สิ่งเหล่านี้เลี้ยงชีวิตและความสุขของตน พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คฤหัสถ์นั้นแลเป็นผู้เสพกาม บริโภคกาม ดำรงชีวิตด้วยกาม ในที่นี้บริโภคไม่ได้หมายถึงการกินอาหาร แต่หมายถึงการเสพ การยึดถือ การหลงติด ลองนึกถึงคหบดีเศรษฐีในพุทธกาลที่มักเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกราบเรียนถามตรงๆ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันยังมีภรรยา ยังมีทรัพย์ ยังมีความสุขในกาม หม่อมฉันถือเป็นผู้ต่ำต้อยหรือไม่ พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิด้วยถ้อยคำแข็งกระด้าง พระองค์ตรัสด้วยความเข้าใจชีวิตว่า การยังครองเรือนไม่ใช่ความผิด แต่เป็นเพียงการอยู่ในระดับของผู้บริโภคกาม และหากรู้จักใช้กามในทางที่ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ก็ยังถือว่าเป็นกุศลได้ ทำไมกามจึงดึงดูด เพราะกามอาศัยอายตนะทั้งหกเป็นประตูรับรู้ เมื่อดวงตาเห็นรูปที่งดงาม ใจก็หวั่นไหว เมื่อหูได้ฟังถ้อยคำไพเราะ ใจก็อิ่มเอิบ นี่คือธรรมชาติที่มนุษย์ทุกคนมี แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสุขเหล่านี้ไม่มั่นคง ดุจดอกไม้ที่บานเพียงชั่วครู่ก่อนจะร่วงโรย ทุกข์แฝงในความสุขกาม พระพุทธองค์ทรงเปรียบผู้เสพกามเหมือนคนยืมของเขามาใช้ ได้ความสุขเพียงชั่วคราว แต่ต้องคืนพร้อมดอกเบี้ย คือ ความทุกข์และความผูกมัด ในอรรถกถาอธิบายว่า กามสุขเปรียบเหมือนน้ำผึ้งบนปลายมีดโกน ชิมได้เพียงชั่ววินาที แต่แลกด้วยเลือดและความเจ็บปวด นี่คือลักษณะของความสุขที่ไม่จีรัง คำตอบของพระพุทธเจ้าเมื่อคหบดีถามว่า จะทำอย่างไรเมื่อยังละกามไม่ได้ พระพุทธเจ้ามิได้บังคับให้ละทิ้งทันที แต่ทรงสอนให้ใช้กามอย่างมีสติ เช่น เสพโดยไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น แบ่งปันทรัพย์สิน ทำทาน รักษาศีลเป็นหลักประกันใจ ใช้ชีวิตครองเรือนอย่างไม่ประมาท เพราะแม้ยังเป็นกามโภคี แต่หากรู้จักสังวรก็สามารถสะสมบุญ เพื่อยกระดับจิตขึ้นได้ ผู้บริโภคกามคือบุคคลผู้ยังยินดีในโลกียสุข อาศัยกามเป็นอาหารใจไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจ แต่เป็นสถานะหนึ่งของผู้ครองเรือน พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้ละทิ้งโดยทันที แต่สอนให้เห็นความจริงว่า กามไม่ใช่ที่สุดของความสุข หากรู้จักใช้กามอย่างมีสติ ก้าวสู่การทำบุญกุศล ก็เป็นทางเริ่มต้นที่นำไปสู่ความสงบได้ ดังนั้น หากท่านยังเป็นผู้บริโภคกาม จงอย่าท้อใจ เพราะพระพุทธเจ้าเองเคยตรัสสอนคฤหัสถ์มากมายให้เห็นธรรมได้ แม้ยังอยู่ในเพศครองเรือน ขอเพียงเรารู้เท่าทันกาม เห็นคุณ เห็นโทษ และไม่ปล่อยให้มันครอบงำจนเกินไป ธรรมะจึงไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ที่ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างมีสติได้หรือไม่ เรามักมองกามว่าเป็นสิ่งสวยงาม น่าปรารถนา แต่พระพุทธเจ้าทรงมองลึกกว่านั้น พระองค์เห็นทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของกาม ว่ากามมีรสหวานดุจน้ำผึ้ง แต่แฝงพิษร้ายยิ่งกว่างู ถ้าคุณอยากรู้ว่า สายตาแห่งพระพุทธมองกามไว้อย่างไร โปรดฟังต่อไปด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ในพระไตรปิฎกมีหลายพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงกาม ไม่ใช่เพียงคำห้าม แต่คือการเปิดความจริงทั้งสามด้านของกาม คือ อัสสาทะคุณรส อาทีนวะ โทษภัย และนิสรณะ ทางออก พระองค์มองกามครบถ้วน ไม่เพียงแต่สิ่งที่ตาเห็น แต่ยังรวมถึงผลลัพธ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง จนเราฟังแล้วต้องสะดุ้งใจ อัสสาทะ รสอร่อยของกาม พระองค์ไม่เคยปฏิเสธว่ากามมีความสุขจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สุขอันเกิดแต่กามเป็นสุขชนิดหนึ่ง ความสุขจากรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ทำให้ใจคนคลายกังวลและยึดกามไว้แน่น เพราะมันตอบสนองตัณหาทันที เช่น เวลาคนได้เจอสิ่งที่ตนรัก หัวใจเหมือนลอยขึ้นไปในอากาศ นี่คืออัสสาทะที่ทำให้กามมีพลังยึดเหนี่ยวมนุษย์ทั้งโลก อาทีนวะ โทษที่พระองค์เห็น แต่สิ่งที่ต่างคือ สายตาพระพุทธเจ้าไม่หยุดอยู่แค่รสอร่อย พระองค์ทรงมองไปจนถึงปลายทางว่า กามมีแต่ความเสื่อม ในสัญญาเสขสูตรพระองค์ตรัสว่า กามทั้งหลาย มีความน้อยนิด มีทุกข์มาก มีภัยมาก โทษของกามคือ ทำให้เกิดความทะเลาะแย่งชิง นำไปสู่การหลงลืมศีลธรรม ผูกพันจิตไม่ให้ก้าวสู่ความสงบ อรรถกถาเปรียบกามเหมือนไฟ อบอุ่นในตอนแรก แต่เมื่อไฟลุกโชนก็แผดเผาทุกสิ่ง ไม่เลือกว่าจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว หากเข้าใกล้โดยไม่รู้เท่าทัน นิสรณะ ทางออกจากกาม พระพุทธเจ้ามิได้เพียงชี้โทษ แต่ทรงเปิดทางออกอย่างเมตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสิ้นกำหนัดในกามทั้งหลาย ความสละ ความคลายกำหนัด ความดับไม่เหลือ นี้แหละเป็นทางออกจากกาม พระองค์ชี้ให้เราเห็นว่า ความสุขที่สูงกว่ากามคือความสงบของจิตที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก สุขเช่นนี้ไม่มีวันหมด ไม่มีใครแย่งไปได้ และไม่ทิ้งบาดแผลไว้เบื้องหลัง ในครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสเล่าถึงชายผู้ถูกล่ามโซ่เหล็ก เขาร้องไห้เพราะเจ็บปวด พระองค์บอกว่า ผู้เสพกามก็เช่นนั้น เพียงแต่โซ่ไม่ได้พันขา แต่พันอยู่ในใจ โซ่แห่งกามนั้นมองไม่เห็น แต่หนักยิ่งกว่าลูกกรงใดๆ เพราะมันกักขังเราให้อยู่ในวัฏฏะสงสาร ไม่รู้จักวันพ้น ครั้งหนึ่ง มีคหบดีถามพระองค์ว่า กามสุขเป็นของน่าปรารถนามาก พระองค์จะห้ามอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสเพียงว่า ดูก่อนคฤหัสถ์ สุขในกามเป็นเพียงดังเปลวไฟ แต่สุขของผู้ละกาม เหมือนห้วงมหาสมุทรที่สงบเย็น เพียงคำนี้ทำให้คหบดีน้ำตาไหล เพราะเขาเห็นตัวเองว่า ทั้งชีวิตวิ่งตามเปลวไฟที่ลุกวูบวาบ แต่ไม่เคยสัมผัสความสงบเย็นอันแท้จริงเลย พระพุทธเจ้ามองกามครบทุกด้าน กามมีรสหวานก็จริง แต่มีพิษร้ายซ่อนอยู่ และทางออกคือการคลายกำหนัดเห็นความสุขที่สูงกว่า นี่คือสายตาแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สายตาที่เมตตา เตือนให้เราไม่จมอยู่ในความสุขลวง แต่แสวงหาความสุขแท้ที่ไม่ดับสูญ ดังนั้น หากท่านยังเสพกามอยู่ ก็จงเห็นทั้งด้านสว่างและด้านมืดของมัน อย่าให้เพียงความหวานชั่วขณะปิดบังโทษภัยยาวนาน ลองหยุดสักนิดแล้วถามใจตนว่า สิ่งที่เราไขว่คว้าอยู่นี้เป็นเปลวไฟ หรือเป็นห้วงน้ำที่สงบเย็น ขอให้ทุกท่านมีปัญญา เห็นทั้งคุณและโทษของกาม และเดินสู่ทางออกแห่งความสงบอย่างมั่นคง มนุษย์ทุกคนต่างแสวงหาความสุข แต่คุณเคยถามตัวเองไหม ว่าความสุขที่เรากำลังไขว่คว้านั้น คือ กามสุขที่จบลงด้วยความทุกข์ หรือความสุขที่สูงกว่า ซึ่งไม่ต้องอาศัยสิ่งใด วันนี้เราจะเปิดโลกให้คุณเห็นชัดเจนว่า ความสุขแท้ต่างจากความสุขลวงอย่างไร ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุขที่เกิดแต่กามเป็นสุขหยาบ สุขที่เกิดแต่ฌานเป็นสุขประณีต พระองค์มิได้ปฏิเสธว่ากามไม่มีความสุข แต่ทรงวางมาตรฐานไว้ชัดเจนว่า กามสุขกับสุขที่สูงกว่า แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน เพื่อให้เราเลือกด้วยปัญญาว่าจะเอาความสุขชั่วครู่ หรือความสุขที่คงอยู่ กามสุข ความสุขที่ยืมมา กามสุขเกิดจากการเสพอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เหมือนคนไปยืมสิ่งของคนอื่นมาใช้ ได้ชั่วครู่ก็ต้องคืนพร้อมดอกเบี้ย ดอกเบี้ยคือความทุกข์ที่ตามมาเมื่อสิ่งนั้นหายไป ใจก็ว่างเปล่ากระสับกระส่ายอยากได้ใหม่ เมื่อได้มาอีก ใจก็อิ่มแค่ชั่วคราว นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า hedonic adaptation มนุษย์จะกลับไปสู่ระดับความสุขเดิม แม้ได้สิ่งที่ปรารถนาแล้ว นั่นคือกามสุขไม่เคยพาใครอิ่มจริง ความสุขที่สูงกว่า ปริโยทาตสุข พระพุทธเจ้าทรงเปิดเผยว่า ยังมีความสุขอีกระดับหนึ่งที่ไม่ต้องอาศัยกามภายนอก คือความสุขที่เกิดจากจิตที่สงบสะอาดปราศจากความเร่าร้อน ในสัปปุริสสูตรพระองค์ตรัสว่า สุขในกามไม่เท่าหนึ่งเสี้ยวแห่งสุขในสมาธิ สุขนี้จึงเรียกว่าสุขอันประณีต เพราะไม่มีโทษแอบแฝง ไม่ต้องเสียค่าตอบแทน ไม่ต้องวิ่งหา ไม่ต้องยืมจากใคร เพียงหันกลับมารู้ตัว รู้ใจปล่อยวาง จิตก็ตั้งมั่นและสงบเย็น อุปมาเพื่อเข้าใจ พระอรรถกถาเปรียบกามสุขเหมือนไฟประทุษร้อน ให้ความอบอุ่นก็จริง แต่พร้อมจะเผาผลาญเมื่อเราเข้าใกล้เกินไป ส่วนสุขที่สูงกว่าเหมือนสายน้ำเย็นใส ดับกระหายได้จริง ไม่ทิ้งบาดแผล ไม่ทำให้เราต้องร้องไห้ในภายหลัง เหตุที่คนติดอยู่กับกามสุข แม้พระองค์จะตรัสชัด แต่คนก็ยังยินดีในกาม เพราะกามสุขตอบสนองทันใจ ส่วนสุขจากสมาธิต้องอาศัยการฝึก มนุษย์ส่วนใหญ่จึงเลือกเส้นทางที่สั้นและง่าย แม้รู้ว่าเต็มไปด้วยทุกข์ นี่คือความน่าเศร้า ที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้วสลดพระทัย สุขที่สูงกว่ากามสุขในชีวิตจริง เรามิจำเป็นต้องบรรลุฌานลึกจึงจะเข้าถึงความสุขที่สูงกว่า เพียงฝึกสติในชีวิตประจำวัน ได้ยินคำหยาบแต่ไม่ตอบโต้ใจเย็นสงบ สุขกว่าการเถียงชนะ เสียสิ่งของแต่ไม่เสียใจจนฟูมฟาย สุขกว่าการยึดติด นั่งเงียบๆ เห็นลมหายใจเข้าออก ใจสงบแม้ไม่มีใครเอาใจ สุขที่ใครพรากไปไม่ได้ สุขแบบนี้เองที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่ายั่งยืนกว่ากามสุขทุกชนิด เหตุผลที่ทำให้หลายคนร้องไห้เมื่อฟังธรรมนี้ เพราะเมื่อเปรียบเทียบชัดเจน เราจะเห็นว่า ทั้งชีวิตที่ผ่านมาเราวิ่งตามกามสุขเหมือนคนไล่จับเงา เหนื่อยยาก เหงื่อไหลน้ำตาไหล แต่ไม่เคยจับต้องอะไรที่จริงเลย เมื่อได้ยินว่ายังมีสุขอีกชนิดที่สูงกว่า ดับร้อนจริง ไม่พรากไปจริง หัวใจจึงสะท้าน น้ำตาไหลด้วยความอาลัยในเวลาที่สูญเปล่า และด้วยความหวังใหม่ที่เพิ่งเห็น กามสุขคือความสุขที่ต้องแลกด้วยทุกข์และความไม่จีรัง สุขที่สูงกว่า คือความสงบเย็นของจิตที่ไม่ต้องอิงสิ่งภายนอก นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เพื่อให้เราก้าวข้ามการวิ่งไล่ตามความสุขชั่วคราว มาสู่สุขแท้ที่ไม่มีวันพรากไป ดังนั้น หากวันนี้คุณยังอยู่ท่ามกลางกามสุข ก็อย่าเพิ่งสิ้นหวัง แต่จงใช้กามเป็นกระจกส่องใจ ว่ามันไม่เคยทำให้เราอิ่มจริง แล้วลองหันมาหาสุขที่สูงกว่า สุขจากใจที่สงบ รู้ตัว และปล่อยวาง เรารู้แล้วว่ากามสุขไม่ยั่งยืน เรารู้แล้วว่ามีสุขที่สูงกว่า แต่เหตุใดเล่า มนุษย์ทั้งโลกยังหลงวนอยู่ในกาม ทำไมเราจึงยอมเป็นทาสของความสุขชั่วคราว ทั้งที่ใจลึกๆก็รู้ว่ามันเต็มไปด้วยโซ่ตรวน วันนี้เราจะพาคุณมองเข้าไปลึกกว่าที่เคยมองว่าเพราะอะไร เราจึงยังติดอยู่ในกาม พระพุทธเจ้าทรงชี้อย่างตรงไปตรงมา กามคือเครื่องพันธนาการของสัตว์โลก แต่การจะเข้าใจว่าทำไมเรายังหนีไม่พ้น ต้องมองไปถึงเหตุแห่งตัณหา มองไปถึงรากลึกในจิตใจที่ทำให้เรายึดติดเพราะความไม่รู้ อวิชชา ในปฏิจจสมุปบาท พระองค์ตรัสว่า อวิชชาปัจจยาสงขารา อวิชชาเป็นตัวต้นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งปวง มนุษย์เสพกามเพราะยังไม่เห็นตามความจริง เราเห็นกามเป็นความสุข แต่ไม่เห็นว่าแท้จริงแล้ว เต็มไปด้วยความดับสูญ ความแปรปรวน และการพรากจาก อวิชชาทำให้กามดูเหมือนเป็นเพื่อน แต่แท้จริงคือผู้หลอกลวง เพราะความเคยชิน สังขาร กามไม่ใช่เพิ่งเกิด แต่สั่งสมมาในใจเรานับชาติไม่ถ้วน เราคุ้นกับการหาความสุขจากสิ่งภายนอกมาตลอด เหมือนคนติดรสหวาน แม้รู้ว่าเป็นเบาหวาน ก็ยังหยุดกินไม่ได้ ความเคยชินเช่นนี้เองทำให้เรายังเวียนกลับมาติดในกามซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะความกลัว กลัวสูญเสียความสุข หัวใจมนุษย์มักกลัวความว่าง กลัวความเหงา เมื่อไม่มีสิ่งยึด เรารู้สึกเหมือนหล่นลงเหวแห่งความว่างเปล่า กามจึงกลายเป็นสิ่งที่คนใช้ถมความกลัวนั้น แม้รู้ว่าไม่ยั่งยืน แต่ก็ยังดีกว่าการต้องเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าของใจ เพราะความอยาก ตัณหา พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ตัณหานั่นแหละ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตัณหามีสามคือ กามตัณหา ความอยากเสพกาม ภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็น วิภวตัณหา ความอยากไม่เป็น อยากหนีจากสิ่งที่ไม่ชอบ กามตัณหาคือแรงดึงที่รุนแรงที่สุด เพราะมันให้รางวัลทันที แต่พระองค์เห็นแล้วว่า นี่คือเชือกที่รัดแน่นที่สุด เพราะความหลงผิดมายาในใจ อรรถกถาอธิบายว่า กามเปรียบเหมือนภาพลวงตาในทะเลทราย คนที่หิวกระหายเห็นเป็นโอเอซิสจึงวิ่งเข้าไป ทั้งที่ความจริงเป็นเพียงเงาแดด มนุษย์หลงเชื่อว่ากามคือความสุขแท้ แต่เมื่อวิ่งเข้าไป กลับเจอแต่ความเหนื่อยล้าและความผิดหวัง เพราะการสืบต่อของสังคม อีกเหตุหนึ่งที่ทำให้เราติดกาม คือโลกสรรเสริญ สังคมยกย่องคนที่มีคู่ครองดี ทรัพย์สมบัติมาก รูปงาม เสียงไพเราะ เราจึงถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่า นี่คือความสุขที่พึงไขว่คว้า ทั้งที่แท้จริงแล้ว มันคือบ่วงที่ผูกคนทั้งโลกให้อยู่ในวัฏฏะสงสาร ลองนึกภาพชายคนหนึ่ง วิ่งไล่จับเงาจันทร์ในน้ำ ทุกครั้งที่เอื้อมมือคว้า เงาจันทร์ก็แตกกระจาย เขาจึงเหน็ดเหนื่อย แต่ไม่เคยหยุด มนุษย์ผู้ติดกามก็เช่นกัน วิ่งไล่หาความสุขชั่วคราว ทั้งที่มันไม่มีวันจับต้องได้จริง นี่คือโศกนาฏกรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น แล้วตรัสเตือนด้วยพระมหากรุณา เหตุที่เรายังติดอยู่ในกาม ไม่ใช่เพราะกามมีค่ามาก แต่เพราะใจเรายังอ่อนแรง เราไม่รู้ตามความจริง เราคุ้นชิน เรากลัวความว่าง เรามีตัณหาผูกมัด เราหลงตามมายาและถูกสังคมชี้นำ ทั้งหมดนี้รวมกัน กลายเป็นกำแพงที่ทำให้เรายังวนเวียนอยู่ในกาม แม้รู้ว่าเต็มไปด้วยทุกข์ ดังนั้น หากวันนี้คุณยังติดอยู่ในกาม อย่าเพิ่งโทษตัวเอง จงมองอย่างอ่อนโยน ว่านี่คือธรรมชาติของผู้ยังไม่พ้น แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าหลับหูหลับตาอยู่กับมัน เพราะตราบใดที่เรายังมีสติ เราก็มีทางเลือกที่จะค่อยๆ คลายโซ่ตรวนนี้ออกได้ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีปัญญาเห็นเหตุที่แท้จริงของความติด แล้วค่อยๆก้าวออกจากบ่วงกามทีละก้าว จนถึงวันที่ใจเป็นอิสระ เรารู้แล้วว่ากามสุขไม่ยั่งยืน เรารู้แล้วว่ามีสุขที่สูงกว่า เรารู้แล้วว่าเหตุใดใจมนุษย์ยังติดอยู่ในกาม แต่คำถามใหญ่ยังคงอยู่ แล้วผู้ที่ยังครองเรือน จะมีทางออกอย่างไร พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างลึกซึ้ง และนี่คือทางที่เปิดไว้ให้เรา ก้าวเดินอย่างสง่างาม แม้ยังอยู่ท่ามกลางกาม ในพระไตรปิฎกมีหลายตอนที่พระพุทธเจ้าสอนคฤหัสถ์ผู้ยังมีครอบครัว ทรัพย์สมบัติ และภาระชีวิต ท่านไม่ทรงบังคับให้ละกามทันที แต่ทรงเปิดทางสายกลางของผู้ครองเรือน ให้ก้าวเดินได้ โดยไม่ต้องรอถึงวันที่ออกบวช ทางออกไม่ใช่การหนี แต่คือการใช้กามอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คฤหัสถ์ทั้งหลายพึงเสพกามโดยไม่เบียดเบียน ไม่ทำบาป มีศีลเป็นเครื่องคุ้มครอง หมายความว่า ผู้ครองเรือนยังเสพกามได้ แต่ต้องไม่ทำให้ตนและผู้อื่นเดือดร้อน ต้องใช้ชีวิตคู่ด้วยความซื่อสัตย์ ใช้ทรัพย์สินด้วยความสุจริต และไม่ปล่อยใจให้ไหลไปตามความอยากจนลืมศีลธรรม การทำบุญกุศลเป็นทางยกระดับ พระองค์ชี้ทางไว้ว่า ทานแบ่งปันสิ่งที่มี ช่วยให้ใจคลายความตระหนี่ ศีล รักษาความประพฤติให้สะอาดไม่ละเมิด ภาวนา ฝึกใจให้สงบ เห็นคุณโทษของกามได้ชัดขึ้น นี่คือสามประตูที่เปิดให้ผู้ครองเรือนก้าวสู่ความสุขที่สูงกว่ากามได้จริง แม้ยังไม่ได้ออกบวช การฝึกเห็นกามตามความเป็นจริง อรรถกถาอธิบายว่า ผู้ครองเรือนควรฝึกอสุภสัญญา คือการเห็นสิ่งงามว่าไม่งาม เพื่อบรรเทากำลังของราคะ เช่นเห็นว่ารูปร่างที่งามย่อมเปลี่ยนเป็นชรา เห็นร่างกายไม่ต่างจากสิ่งปฏิกูล การฝึกเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อเกลียดกาม แต่เพื่อเห็นมันตามความจริง และลดความหลงไหลที่เกินพอดี การตั้งเป้าหมายชีวิตให้สูงกว่า พระพุทธเจ้ามิได้ห้ามความสุขของคฤหัสถ์ แต่ทรงแนะนำให้ไม่หยุดอยู่เพียงกามสุข ในสิงคาลกสูตร พระองค์ตรัสถึงหน้าที่ของคฤหัสถ์ที่ดี ทั้งต่อบิดามารดา ครูอาจารย์ สามีภรรยา มิตรสหาย และสมณพราหมณ์ นี่คือการทำให้ชีวิตครองเรือนเต็มไปด้วยคุณค่า มิใช่แค่การเสพสุข แต่คือการสร้างบุญบารมีให้แก่ตนเอง สุขของผู้ครองเรือนที่สูงกว่า พระองค์ตรัสว่า สุขสี่ประการของคฤหัสถ์คือ สุขจากการมีทรัพย์ สุขจากการใช้ทรัพย์ สุขจากการไม่เป็นหนี้ และสุขจากการประพฤติไร้มลทิน สุขเหล่านี้เป็นสุขที่ไม่เบียดเบียน ไม่สร้างหนี้กรรม และเป็นฐานให้ก้าวต่อไปสู่สุขในธรรม เพราะที่สุดแล้ว สุขที่สูงสุดคือ นิพพานสุข แต่สำหรับผู้ยังครองเรือน สุขจากการมีศีลและความสงบภายในคือทางออกที่เป็นจริงที่สุด พระอรรถกถาเปรียบผู้ครองเรือนกับคนเดินอยู่ริมแม่น้ำเชี่ยว หากหลับหูหลับตาเดินก็จะถูกน้ำพัดจมหาย แต่ถ้ารู้เท่าทันก้าวอย่างระมัดระวัง ใช้ไม้เท้าคือสติคอยค้ำยัน แม้ไม่อาจข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้ทันที แต่ก็ไม่ถูกน้ำพัดไป นี่แหละคือทางออกของผู้ครองเรือน คือการมีสติ ไม่ปล่อยใจไปตามกระแสกาม ผู้ครองเรือนไม่จำเป็นต้องละกามทันที แต่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้กามอย่างมีสติ มีทาน ศีล ภาวนา เป็นเกราะป้องกัน เห็นกามตามความเป็นจริง ไม่หลงเพลินเกินพอดี ตั้งเป้าหมายชีวิตให้สูงกว่าเพียงการเสพสุข สร้างสุขที่ไม่เบียดเบียน และใช้ชีวิตครองเรือนให้เป็นบุญ ไม่ใช่เป็นบ่วง ดังนั้น หากวันนี้ท่านยังเป็นผู้บริโภคกาม ก็ขออย่าท้อใจ เพราะแม้ยังอยู่ในเรือน พระพุทธเจ้าก็ทรงชี้ทางออกไว้แล้ว ทางออกไม่ใช่การหนีไปไหน แต่คือการหันมารู้เท่าทัน และใช้ชีวิตครองเรือนอย่างมีศีลธรรม มีสติ และไม่หลงไหลเกินพอดี ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบสุขแท้ท่ามกลางความเป็นจริงของชีวิต สุขที่สงบ เย็น และมั่นคง แม้ยังครองเรือน และนี่คือบทสรุปของซีรีส์ธรรมะสำหรับผู้บริโภคกาม ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้พาให้ใจคุณได้แสงแห่งธรรมะเล็กๆสักเสี้ยวหนึ่ง เราขอชวนคุณมาร่วมเป็นผู้จุดแสงแห่งธรรมไปด้วยกัน ผ่านการสมัครสมาชิกช่องแสงสว่างที่อบอุ่น เพียงเดือนละเล็กน้อย แต่เป็นพลังใหญ่ที่ช่วยให้แสงธรรมะยังส่องไปถึงผู้คนอีกมากมาย คุณจะได้เข้าถึงคลิปพิเศษคำสอนลึกๆ และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน หากพร้อมแล้วกดปุ่มเข้าร่วมใต้คลิปนี้ เพื่อบอกกับเราว่าคุณคือหนึ่งในผู้จุดแสงแห่งธรรมบนโลกใบนี้